สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 16 นะครับสำหรับเยอรมันเมื่อคืน ตองไว้นะครับ ตองไปเลย ตองไปได้ <laughs> แล้วมี 99 มา 66 กระดกอีกครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ยังไงฟังผมเสร็จถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยเนาะ เปิดที่ลบนะครับ คิดที่ลบนะครับ 1 แต้มบนล่าง โอกาสเบิ้ลเป็นไม่ได้ครับ แต้มเท่ากันบนล่าง เพราะเมื่อวานนี้แต้มเท่ากันบนล่าง 3 6 3 6 9 แต้มบนล่าง เขายังเบิ้ลตองเลยนะครับ โอกาสที่เบิ้ลต่อวันที่ 3 เป็นไปได้นะครับ ก็วันนี้ 1 แต้มบนล่าง 1 น่าจะยังอยู่ครับ 1155 ครับผม 1254 ครับผม 1650 ครับ อันนี้กี่หางนะ5 หางเนาะ แล้วก็ 14 ครับผม มา 2 เข้าไปครับ 211 212 216 214 225 255 254 แล้วก็ 250 ครับ ยังไงถ้าถูกใจตามแล้วกันครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็คลิปดาวโจนส์ครับ สวัสดีขอรับผม